สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมี่อีซูซุเมโทรสาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนะคะ วันนี้บีมมาตามสัญญากับพี่ๆแล้วนะคะ พามาดูรถ Isuzu D-Max V-Cross สีใหม่ล่าสุด แล้วก็ปรับดีไซน์เป็น Minor สองพันยี่สิบสี่ กันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะ ว่าคันนี้ปรับออปชันอะไร แล้วก็โดดเด่นน่าซื้อยังไงมาชมกันค่ะ ไปค่ะ มาเริ่มกันเลยจ้ะพี่คันนี้นะคะ เป็นตัว Big Minor Change จริงๆสำหรับรุ่นนี้จะเป็น V-Cross สามจุดศูนย์ โฟร์ บาย โฟร์ นะคะ ในส่วนของสีเป็นสีใหม่ล่าสุดต้องบอกว่าไม่ใช่สีส้มเดิมที่ตัว สองพันยี่สิบสาม มีแล้วนะคะ ตัวนี้จะปรับเฉดแล้วก็โดดเด่นคุมโทนจริงๆนะคะ มาพร้อมดีไซน์ที่ต้องบอกว่าสำหรับบีมนะ มันว้าวจริงๆ พร้อมออปชั่นครบจัดเต็มนะคะ บีมขอมาเริ่มที่ด้านหน้ากระจังหน้าของตัวรถกันก่อนเลยค่ะสำหรับด้านหน้าของตัวรถค่ะพี่ดีไซน์มีการปรับลูกเล่นใหม่นะคะ ของตัวเดิมเนี่ยเขาก็จะเป็นเขี้ยวยาวสองเขี้ยวลงมาเนาะ ตรงนี้ก็จะมีการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดตรงนี้สำหรับตรงชิ้นงานนี้นะคะ มันจะเป็นสีเหมือนเทาเกนิดนึงค่ะพี่ ไม่ได้เป็น piano black นะคะ แล้วก็มีตัดตรงนี้ค่ะเป็น black chrome สองชิ้นนี้ออกแบบลวดลายมาแบบสวยงามลงตัวจริงๆค่ะ เป็นเขี้ยวคู่สองเขี้ยวแบบนี้ แล้วก็โลโก้ Isuzu ตรงนี้ค่ะ เขาก็จะมีเป็นเหมือนสีดำด้านเป็นแผ่นแถบด้านล่างตรงนี้นะคะ ให้มีความโดดเด่นรับกับตัว black chrome ตรงนี้ได้แบบลงตัวจริงๆ ลงมาด้านล่างกันนิดนึงนะคะ ด้านล่างตรงด้านนี้พี่ โอ้โหรังผึ้งคือมีการปรับดีไซน์ใหม่สวยงามจริงๆพี่ มันจะดูเป็น curve ลงแบบนี้เลย พี่ดูนะ คือบ่งบอกในความสวยงามแล้วก็ต้องพูดว่าตรงนี้ดีไซน์ของ Isuzu อะค่ะ มีการปรับ Aerodynamic ที่แบบลงตัวและดีจริงๆนะคะ เพราะดีไซน์นี้เขา confirm มาเลยว่าเขาตั้งใจแล้วก็ออกแบบมานะคะ ให้ในการลู่ลมต่างๆ ในการที่เราจะขับขี่รถคันนี้ทรงตัวได้ดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมค่ะสำหรับคันนี้ตัวไฟตัดหมอกพี่ พี่ลองสังเกตกันชัดๆนะคะ ไม่เหมือนเบ้าเดิมที่ของตัว V-Cross เป็นพี่ V-Cross เมื่อก่อนจะเป็นเบ้าแบบทึบๆไปเลยใช่ไหม แต่ตรงนี้พี่มาดูกันชัดๆ เบ้าทั้งเบ้านี้นะคะ ปรับดีไซน์ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ด้านข้างทำเป็นแบบช่องว่างไว้นะพี่ให้ลู่ลมได้ดีจริงๆสำหรับตรงนี้บีมบอกเลยนะ ดีไซน์ปรับใหม่ทั้งหมดไฟเป็นไฟ แอล อี ดี มาแล้วเรียบร้อย ในส่วนของโคม V-Cross ค่ะ จัดเต็มสวยลงตัวแน่นอน และสิ่งแล้วก็ตรงนี้ที่ไม่พูดไม่ได้พี่สำหรับการปรับดีไซน์ ไฟหน้าใหม่ อ่าปกติแล้วตัวของ V-Cross เนี่ยไฟหน้ารถใช่ไหมคะกับไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะแยกจุดกัน เป็นดีไซน์แถวตรงด้านบนของไฟตัดหมอกนิดนึงตัวเดิมใช่ไหมแต่ตัวนี้ปรับใหม่เขาจะอยู่ในโคม ของไฟหน้ารถเลยเดี๋ยวบีมจะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้พี่ดูนะนะคะตรงนี้มันสวยจริงๆแล้วก็ในการใช้งานพี่พี่ดูสิคือมันดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็ลงตัวจริงๆนะคะสำหรับดีไซน์นี้บีมชอบนะคือบีมถูกใจมากเลยนะที่ทำออกมาพอพี่ดูไฟอะค่ะจะมีดีไซน์ทำเป็นสามจุดตรงนี้เป็น
ให้พี่ดูว่ามันสวย
blind แอล อี ดี หมดเลยนะคะ ทั้งตัวไฟหน้ารถตรงเนี้ยก็คือขึ้นให้เห็นชัดเลยก็ไฟหน้ารถเวลาที่เราเปิดเนี่ยจะมาจากโคมด้านในตรงนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้คือเราไม่มีกุญแจรถที่อยู่ที่ตัวรถนะพี่เนาะพอเปิดปุ๊บของตัว V-Cross เนี่ยมันเป็นปิดไฟออโต้กันอยู่แล้วก็จะไม่ค่อยขึ้นเห็นชัดเท่าไหร่แล้วก็อากาศเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบร้อนมากๆมันก็เลยทำให้ไฟตรงเนี้ยมองไม่ค่อยเห็นนะคะแต่บอกเลยว่าสวยลงตัวจริงๆค่ะตรงนี้บีมชอบนะแล้วก็เรามาเริ่มที่ตัวเซ็นเซอร์กันต่อนะคะในส่วนของเซ็นเซอร์มีการปรับตำแหน่งใหม่นะพี่นะของตัว สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเขาจะอยู่ที่แก้มด้านข้างเลยแต่ตรงนี้มีการปรับตำแหน่งให้อยู่ด้านล่างไฟตัดหมอกนะคะให้พี่ๆมั่นใจได้เลยนะคะเวลาที่เราอะค่ะจะขับรถเนี่ยรถเรามันไซส์ค่อนข้างสูงนะพี่เนาะบางทีอาจจะกังวลในส่วนของสิ่งกีดขวางที่อยู่ตำแหน่งที่มันต่ำลงนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ตำแหน่งเซ็นเซอร์เห็นชัดแล้วก็มีดีไซน์ที่ปรับเข้ามาในส่วนของกระจังด้านหน้าตรงนี้พี่ เขาจะอยู่ที่ตรงของรังผึ้งเลยนะตรงนี้ก็คือเนียนๆไปกับทางรังผึ้งด้านหน้าบีมมองว่าสวยนะแล้วก็มันดูไม่เกะกะดีนะสำหรับการออกแบบของตัว bumper ด้านหน้าก็มีการออกแบบดีไซน์มาใหม่ ตัดลูกเล่นได้สวยนะเพราะพี่ดูตรงนี้ ไม่ได้เป็นแค่ชิ้นงานแบบอย่างเดียวมันจะมีตัดเป็นเส้นลวดลายแบบนี้ด้วยเป็น layer ที่สวยงาม แบ่งเป็นสองสีนะคะให้ดูคุมโทนแล้วก็ลงตัวสุดๆค่ะ มาที่ด้านข้างของตัวชุดแต่ง V-Cross กันบ้างนะคะสำหรับตัวชุดแต่ง V-Cross ตรงนี้ก็มีการปรับดีไซน์ของตัวคิ้วล้อใหม่คิ้วล้อของเดิมเนี่ยมันก็จะเป็นชิ้นงานที่เป็นโค้งๆมาเลยเป็นชิ้นเดียวกันใช่ไหมพี่แต่สีค่อนข้างใกล้เคียงค่ะก็จะ drop แตกต่างกันแค่นิดหน่อยนะคะแต่ว่าตัวลูกเล่นนี้พี่ทำเป็น curve มา curve ตรงนี้คือทำตั้งแต่ด้านล่างนี้นะพี่ดู curve เหมือนเป็น layer ที่สวยงามแล้วก็ตัดตรงนี้ค่ะขึ้นมาเป็นดีไซน์ให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นไม่ได้เป็นแบบโปร่งคิ้วล้อเหมือนสมัยก่อนแหละคือทำดีไซน์ปรับใหม่ทั้งหมดเลยชุดแต่งเนี้ยบีมชอบนะคะเนี่ยมันจะมีการตัดลวดลายตรงนี้ให้ดูสวยงามรับกับตัวรถได้ดีบีมมองว่าเขาออกแบบมาละเอียดเลยนะคือไม่ได้ทำแค่ตัวชิ้นที่เป็น curve อย่างเดียวแต่ชิ้นคิ้วล้อชิ้นเนี้ยพี่ก็ตัดลวดลายมาได้สวยงามทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังด้วย บอกเลยว่าคนที่ดีไซน์มาตั้งใจทำแน่นอนค่ะ มาที่ตัวดีไซน์ของตัวล้อแม็กกันบ้างค่ะ ล้อแม็กนี้จะเป็นดีไซน์ของตัว V-Cross โดยเฉพาะนะพี่ สำหรับตัวที่เป็นเกรด M ในส่วนของ Highlander เนี่ยก็ไม่ใช่ดีไซน์แบบนี้นะคะ บอกเลยว่าล้อเนี้ยจะเป็นดีไซน์ใหม่ล่าสุด อย่างเช่นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยตัว V-Cross ตัว แซด พี แล้วก็ตัว M เนี่ยดีไซน์เหมือนกัน แตกต่างแค่ตัวสีของตัวล้อแม็กเท่านั้น แต่สำหรับ V-Cross ตัว สองพันยี่สิบสี่ นี้พี่ พี่ดูเลยว่าล้อนี้จะมีแค่เฉพาะในเกรด V-Cross เท่านั้นนะคะ ดีไซน์บีมชอบนะคะ เพราะว่าล้อที่เป็นดีไซน์แบบนี้พี่ มันทำความสะอาดง่าย พูดตรงๆอย่างหนูอะเป็นคนทำงานเยอะใช่ไหม ไม่ค่อยมีเวลาล้างรถเท่าไหร่ เวลาจะล้างทีนึงแบบล้อที่มีซีกเยอะๆอย่างเงี้ย มันขี้เกียจพี่ แบบเนี้ยคุณผู้ชายถูกใจ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เช็ดจืดจืดจืดแค่นี้ทำความสะอาดง่าย แล้วก็ตรงนี้พี่สำหรับดีไซน์ของเขาดุมล้อตรงเนี้ยมันจะนูนขึ้นมา ทำเป็นดีไซน์ออกแบบมาสวยนะ แล้วก็ในเกรด V-Cross อะค่ะ ดุมล้อด้านในตรงนี้จะเป็นสีแดง จะไม่เหมือนของเกรดตัวอื่นและก็บ่งบอกความแข็งแรงทนทานได้ดีจริงๆ เพราะว่าดีไซน์เขาดูแบบ บึกบึนแข็งแรงทนทานนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ V-Cross ตัวล้อเนี้ยบีมชอบนะ แล้วก็มันทำความสะอาดง่ายอย่างที่หนูบอกเลย มีการตัดลวดลาย layer ตรงเนี้ยพี่ให้ดูเหมือนดาบซามูไรเล็กน้อย ไม่ได้แค่ทำ curve ออกมา มาพร้อมยาง Bridgestone ในส่วนของตรงนี้ก็เป็นหน้ายางเท่าเดิมนะคะพี่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ไซส์มาตรฐานสำหรับเกรดตัวสูงนะคะ แล้วก็ขอเสริมอีกนิดนึงนะคะพี่ในส่วนของตัว V-Cross เนี่ยด้านหน้ายังคงเป็นตัวดิสเบรกเหมือนเดิมนะคะ ส่วนล้อหลังยังคงเป็นดรัมเบรกค่ะ บีมบอกก่อนว่าพี่ๆจะชอบสอบถามกันมาเยอะว่าทำไมไม่เป็นดิสเบรกเหมือนกันทั้งคู่เหมือนตัว MU-X ใช่ไหมคะ มันมีเหตุผลนะพี่สำหรับตัวด้านหลังของรถกระบะเนี่ยบางทีเราอาจจะบรรทุกของเยอะ หรือว่าใช้งานเนี่ยพี่ค่อนข้างที่จะหนักกว่ารถ พี พี วี เนาะสำหรับตัว V-Cross ตรงนี้แข็งแรงทนทานบรรทุกหนักได้ลุยได้สบายเลยค่ะแล้วก็มาถึงด้านหลังของตัวรถกันนะคะ พี่คงเห็นกันมาแล้วตามสื่อเนาะว่ามีการปรับดีไซน์ด้านหลังที่แบบ perfect จริงๆ บีมชอบนะคะ บีมขอเริ่มที่ตัวไฟด้านหลังนะพี่ ไฟด้านหลังอะค่ะ ตรงนี้จะแบ่งเป็น สาม ชิ้นนะคะ ชิ้นบนบีมเปิดให้เห็นชัดอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปกตินะคะ ส่วนในส่วนของไฟด้านหลังไฟหรี่หลังรถเนี่ยมันจะอยู่ที่เส้นพี่ตรงเนี้ย สองเส้น แต่ว่าดีไซน์ตรงนี้แอบเคืองนิดนึงนะ คือปรับมาค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึง แต่ก็มันก็จะมีความดุดันความสวยเข้ามาตรงเส้น curve ตรงนี้ค่ะ เข้ามา แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟถอยด้านหลังของตัวรถเรานะคะ ก็ปรับดีไซน์มาสวยเป็น สาม ชิ้นแบบนี้ ส่วนด้านหลังสุดตรงนี้ก็จะเป็นไฟทับทิมนะคะ ไม่ได้มีไฟเกิดขึ้นเนาะ เป็นการปรับดีไซน์ใหม่ของเขาทั้งหมดนะคะ ในส่วนของด้านในตรงนี้ก็จะมีเป็น layer ที่เป็นตัดสีดำบ่งบอกความดุดันให้กับตัวรถที่เป็น V-Cross จริงๆค่ะ ตรงนี้บีมชอบ ไฟด้านหลังสวยเด่นชัดนะคะ แล้วก็ปรับดีไซน์ให้เข้ากับฝาท้ายได้แบบลงตัวจริงๆ พี่ดูการออกแบบเขานะ คือ curve เขาอะออกแบบมาได้สวยลงตัวจริงๆ มันเหมือนแบบดาบซามูไรเลยนะพี่ตรงเนี้ย แล้วก็แบ่งไม่ใช่แค่ชิ้นบนชิ้นเดียวพี่ curve ด้านล่างตรงนี้ พี่ดูว่ามันสวยจริงๆ ในส่วนของตัวด้านหลังเนี่ยคือขับตามคันนี้มันดูดุดันแล้วก็ลงตัวจริงๆสำหรับ V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ ค่ะแล้วก็ด้านล่างตำแหน่งของเซ็นเซอร์นะคะ การออกแบบของเขาก็จะเป็นแนวตรงพี่อยู่ทางด้านล่างของกันชนด้านหลังตรงนี้เลยนะคะ สี่ จุด มาพร้อมกับตัวกล้องด้านหลังรถตรงนี้ บอกระยะได้อย่างชัดเจนจริงๆ แล้วก็ตัว Minor สองพันยี่สิบสี่ ตรงนี้นะคะ เขามีการปรับระยะในส่วนของเลนกล้องด้านหลังด้วย เดี๋ยวบีมพาไปชมว่าด้านในจะว้าวยังไง กับตัวจอแล้วก็ตัวกล้องที่เขาปรับเปลี่ยนมา เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ไปค่ะ มาถึงด้านในของรถคันนี้กันนะคะ ตอนนี้คือแบบว่าเหงื่อโซกมาก ขอมาอยู่ในตัวรถนะคะ เพราะตอนนี้ที่บีมถ่ายอ่ะพี่ดูบ่ายโมง คืออยากจะนำคลิปให้พี่ดูก่อนใครเลยนะคะสำหรับ V-Cross คันนี้ เพราะมันว้าวจริงๆสำหรับบีมนะ บีมขอมาเริ่มที่ตัวไฮไลท์สำคัญ พี่ดูหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาด เจ็ด นิ้ว พี่ดีไซน์มันหรูมากจริงๆ คือแบบ ตั้งแต่บีมขายรถมาใช่ปะบีมชอบหน้าจออันเนี้ยสุดแล้วนะ มันดูหรูแล้วก็ลงตัวจริงๆ เดี๋ยวบีมอะค่ะ จะรีวิวให้ดูจุดต่อจุดนะคะสำหรับตัวนี้ของตัว V-Cross เนี่ยจะสามารถแสดงผลต่างๆของตัวระบบของตัว เอ ดี เอ เอส ให้กับพี่ที่หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ใช้งานฟังก์ชันเขา confirm กันมาแล้วว่าใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกสบายสำหรับพี่ๆที่แอบบ่นกันเนาะว่าเมื่อก่อนเนี่ยในการใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างยาก อันนี้ใช้งานง่ายแน่นอนรวมทั้งตรงนี้พี่ ถูกใจพี่ๆที่แบบสายตาสั้น เพราะว่าอะไรรู้ไหม พี่ดูตัว P เนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดไหมนะคะ เพราะว่าตัวแดดอะมันแยงเข้ามา ตัว พี อาร์ เอ็น ดี เนี่ยใหญ่ เห็นแน่นอนว่าอยู่เกียร์อะไร เพราะว่าคือไมเนอร์ของก่อนหน้านี้แอบบ่นกันว่า อุ้ยน้องบีมทำไมมันตัวเล็กจังเลยพี่ต้องดูว่ามันอยู่เกียร์ไหน อันนี้พี่ใหญ่ถูกใจแน่นอน พี่ดูนะ บีมเข้าให้ดูแต่ละเกียร์ อ่ะ เอ็ม หนึ่ง พี่ดูคือเฟี้ยวจริงแบบอย่างชอบเลยหนูพูดตรงๆนะ คือหน้าจอตรงนี้บอกสถานะให้หมด ด้านซ้ายมือนะคะ จะบอกองศาภายนอกอ่ะ สามสิบเอ็ด องศา แล้วก็เวลาตอนนี้นะคะ ที่เราถ่ายคลิปอยู่นะคะ ตัว P สำหรับเบรกมือก็ เนี่ยชัดเจน แยกเป็นซ้ายขวาแบบชัดเจนจริงๆ รับหน้าจอตรงนี้ที่บีมชอบนะ พี่ดูนะ Trip A แล้วก็น้ำมันเนี่ยแบบ real time เนี่ยเขามีขึ้นให้หมดแสดงให้เห็นชัดแบบนี้ แล้วก็ตัวเลขค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะ บีมชอบนะ แล้วก็ในส่วนที่บีมชอบถัดมาของตัวจอนี้นะคะ พี่ลองดูว่าในการใช้งานเขาอ่ะ คือเขาดีไซน์แบบสวย แล้วก็การตั้งค่าต่างๆของเขาเนี่ย มันเลื่อนแค่แบบเนี้ย คือทำมาแบบดีจริงๆ การตั้งค่าต่างๆเนี่ย พี่ดูนะ มันจะขึ้นเมนูเป็นแบบเนี้ย คือมันดูว้าวแล้วก็สดใหม่สำหรับผลิตภัณฑ์จริงๆนะคะ บีมมองว่าตัวนี้ที่ปรับราคาเพิ่มมากับการเปลี่ยนดีไซน์ที่หรูแล้วก็ลงตัวแบบนี้คุ้มค่ากับการใช้นะคะ เดี๋ยวบีมจะพาไปดูจุดต่อไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวคลิปมันอาจจะยาวไปเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่บีมบอกว่ามันมีการปรับดีไซน์ใหม่ปรับยังไง บีมก่อนที่จะไปดูตัวจอเนี่ย บีมขอมาพูดที่ตัวเบรกมือก่อนนะคะสำหรับเบรกมือเนี่ยมีพี่ๆหลายท่านถามบีมมาเนาะในเพจว่ามันยังเป็นไฟฟ้าแล้วหรือยังหรือเป็นเบรกมือปกติ ก็เป็นการใช้งานเบรกมือแบบดึงปกติเลยนะคะ ยังไม่ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าเข้ามานะ แต่บีมมองว่าสำหรับรถที่เป็นสายลุยแบบนี้เบรกมือที่เป็นแบบนี้มันดูแบบแข็งแรงทนทานแล้วก็มั่นใจกว่า แบบการใช้งานมันก็ไม่ได้แบบยุ่งยากหรืออะไรนะคะ แต่ทีนี้อย่ามาเสียเวลาเรามาดูที่ตัวจอ เก้า นิ้ว ไม่มีปุ่มกดข้างล่างแล้วนะ เป็นทัชสกรีน ชึบชึบอย่างเงี้ยหมดเลย อ่ะ ใช้งานง่าย เรามาเข้าเกียร์ถอยหลังให้ดู ที่วาวพี่ดูอันนี้เกียร์ R นะ ฟับ อ่ะ เหมือน MU-X เลย มีเส้น lane guide บอกในส่วนของตัวล้อพี่ดูเป็นสองเส้น พร้อมระยะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พี่เห็นกันชนด้านหลังเราไหม คือถ้าเราอ่ะจะถอยอ่ะ เราเห็นกันชนหลังเราแบบกว้าง มุม curve เขาแบบยาวมากนะพี่ คือพี่ๆที่เป็นผู้หญิงเนี่ย แล้วไม่เคยขับรถที่เป็นไซส์ใหญ่อ่ะ เวลาถอยกังวลพี่ดูนะ มันง่ายมาก เพราะเราเห็นถึงแบบเนี้ย คือต้องบอกว่ามันออกแบบมาได้แบบดีลงตัวจริงๆ แล้วก็มาพร้อม lane guide ที่บอกตำแหน่งตัวล้อ ได้แบบชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานง่ายแน่นอน คุณผู้หญิงก็ลุยได้นะคะ ฝากไว้ด้วยตรงนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งในส่วนของตัวจอที่บีมชอบนะคะ เรามาดูตรงนี้เลย สมมุติว่าบีมจะเปิดวิทยุ บีมแค่กดตัวเนี้ย เปิดขึ้นมันจะขึ้น เอฟ เอ็ม มาเลย แต่บีมขออนุญาตปิดเสียงไว้นะคะพี่ เพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะเข้าช่องของบีมได้เนาะ เวลาปรับ volume ต่างๆเนี่ยพี่ปรับแค่นี้ เนี่ยปรับแค่นี้ที่บีมชอบเพราะว่าตรงเนี้ยบีมเป็นคนที่รับสายโทรศัพท์เนี่ยค่อนข้างบ่อย เวลาที่มันเป็นปุ่มกดแบบเนี้ยพี่ต้องกดแบบเนี้ยย้ำๆอย่างเงี้ยบีมมองว่ามันแบบเสียเวลาหรือกดค้างก็ตามอย่างเงี้ยมันก็ต้องกดแช่ แต่ถ้าเป็น volume ที่ปรับแบบนี้ที่บีมชอบคือ ฮัลโหลพี่สนใจ MU-X รุ่นไหนดีคะบีมปรับลงเลยปึ๊บแค่นี้ มันสะดวกสบายพี่ไม่ต้องมานั่งกดปึ๊บปึ๊บต้องดูรถไปด้วย แค่แบบปึ๊บแค่นี้เลยพี่สะดวกสบายคือจริงๆอ่ะบีมไม่แน่ใจนะว่าคนอื่นจะชอบไหมแต่ส่วนตัวบีมอ่ะบีมชอบนะเพราะมันใช้งานแบบง่ายๆแบบอนาล็อกอะค่ะเนี่ยพี่ดูปรับขึ้นปรับลงแค่นี้เราก็เสถียรการใช้งานไม่ต้องกดแบบย้ำๆแบบนี้แหละแต่ว่าฟังก์ชันเนี้ยเขากดได้ทั้งตัวของพวงมาลัยก็ได้ หรือว่าหน้าตัวจอก็ได้นะคะ อันนี้คือบีมชอบเวลาจะปิดวิทยุกดแค่นี้ฟึบ ไม่ต้องเข้าไปในฟังก์ชันอะไรให้มันยุ่งยากพี่จริงๆ ไอตัวระบบรถอะค่ะ มันควรจะใช้งานง่ายๆแบบนี้ เพราะเวลาที่เราขับขี่อะบางทีเป็นปุ่มกดอะลงลูกระนาดจิ้มผิดทีนึงถูกทีนึงแบบเนี้ยพี่มันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่แต่แบบเนี้ยคือมัน touch screen ไปแค่นี้ปิด volume อย่างนี้ได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปรับดีไซน์ของเขาพี่ดูการเชื่อมต่ออะไรคือเขาทำหน้าเดสก์ท็อปมาแบบดีจริงๆนะ เนี่ยการเชื่อมต่อเข้าไปขึ้น Android Auto แล้ว แต่ว่า Android Auto ตรงนี้อาจจะต้องเสียบสายอยู่นะคะ เดี๋ยวบีมไม่ make sure นะ พอดีบีมไม่ได้ใช้ตัว Android นะคะ ใช้เป็นตัว iOS บีมก็เลยไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองตัว Display ให้ดูอีกทีสำหรับตัวจอถ้าพี่ๆสงสัยนะคะ ก็คอมเมนต์กันมา แต่ถ้า Apple CarPlay confirm ว่าเป็นใช้แบบไร้สายแน่นอน ตรงนี้เราไม่ได้สามารถเชื่อมต่อให้กับพี่ๆได้เนาะเพราะมันเป็นตัวรถที่เอาไว้โชว์ในส่วนของสนาม โฟร์ บาย โฟร์ ของเขานะคะ ถัดมา ในส่วนของตัวใช้งานตรงนี้ที่บีมชอบอีกตัวหนึ่งคือแบบนี้พี่ เวลาที่เข้าไปที่หน้าจอแบบเนี้ยมันจะขึ้นเป็นหน้าจอแบบนี้ใช่ไหม แต่มันแบ่ง เป็นสาม layer วันที่ ฟังก์ชันการเชื่อมต่อ พี่ดูแล้วก็ตรงนี้ เป็นองศารถยนต์ของตัวเรา เวลาที่เราจะใช้งาน เราสามารถปรับจากหน้าจอนี้ได้เลย พี่ดูนะ ระบบ เอ ดี เอ เอส มันจะขึ้นการเชื่อมต่อให้เราแบบนี้ว่าเราเปิดฟังก์ชันอะไรอยู่ ที่เป็นสีเขียวเนี่ยพี่คือเปิดการใช้งาน พี่ดูนะ คือมันสะดวกจริงๆอ่ะ คือไม่ต้องมาเซตตั้งค่าในจอ เอ็ม ไอ ดี แล้ว เราเซตที่หน้าจอเก้านี้ตรงนี้ ได้เลยพี่ มันเฟี้ยวจริงๆนะ หนูบอกเลยว่าพี่ๆที่สนใจที่จะซื้อตัวรถ V-Cross อ่ะ บีมแนะนำตัวนี้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการใช้งานของตัวฟังก์ชันเขาอะค่ะ เราก็สามารถมาเซตที่หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ก็ได้ แต่ว่าแล้วแต่ลักษณะการชอบนะคะ ว่าแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันเนาะ ของบีมบีมก็รู้สึกว่าอันนี้หน้าจอมันใหญ่ดีนะคะ ส่วนฟังก์ชันในนี้ของตัวจอเนี่ยเขาก็จะมีมาตรวัดการตั้งค่าปกติในทั่วไปของตัว Minor สองพันยี่สิบสาม เขาก็มีอยู่นะคะ แล้วก็การใช้งานอีกอย่างหนึ่งที่บีมรู้สึกว่ามันโอเคนะ ก็คือการดูในส่วนของ ระบบไฟฟ้า พี่ดูนะ เราสามารถเซตการล็อกประตูเมื่อดับรถนู่นนั่นนี่นั่นให้ได้ครบเลยนะคะ ตัวระบบไฟฟ้าต่างๆเนี่ยเขาจะมีขึ้นโชว์ให้กับเราแบบนี้ การสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมทเนี่ยเขาก็จะมีเซตที่หน้าจอนี้เลย ไม่ต้องเซตจากหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ให้ยุ่งยากแล้วนะคะ รวมทั้งตรงนี้องศาตัวรถเขาก็มีปรับในส่วนของฟังก์ชันลูกเล่นนี้เข้ามานะคะ ส่วนด้านนี้ต้องถูกใจสายออฟโรดแน่นอน ในการใช้งานนี่พี่มันใช้งานง่ายมากเลยนะ บีมลองหมุนให้ดู เนี่ยมันขึ้นที่หน้าจอเป็น สี่ เอช ตามที่บีมหมุนพี่ดูนะ แค่นี้เอง ฟึบ ปรับง่ายมากๆนะคะพี่ทั้ง two high four high เนี่ย แล้วก็ four low อ่ะ ง่าย คือหนูขับอยู่เนี่ย หนูอยากจะหมุน ปุ๊บ ก็ใช้งานได้แล้วอะบีมมองว่าฟังก์ชันที่เป็น Underlock แบบเนี้ย มันใช้งานง่ายแล้วก็ไม่มีอะไรซับซ้อน มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับพี่ๆที่เป็นสายลุยนะคะ เพราะบางทีถ้าต้องไปเซตตั้งค่าอะไรให้มันวุ่นวายอะพี่ มันน่าเบื่อเนาะ มันแบบกว่าจะใช้งานได้แบบเนี้ย แต่อันเนี้ยบีมมองว่าโอเค เวลาจะปรับมา four low กดเข้าไปทีนึง หมุน แกลก four low ขึ้นที่ตรงนี้แหละ พี่ดูคือใช้งานง่ายจริงๆ ตรงเนี้ยปรับอะง่ายมากๆ กลับมาแค่นี้ วิ่งในท้องถนนบ้านเราได้ปกติ วิ่งในมงในเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้สบายสำหรับฟังก์ชันนี้บีมชอบแล้วก็ตอบโจทย์จริงๆนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับหน้าจอ จอเนี่ยมันจะมีลูกเล่นค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเวลาที่เรารีวิวอะค่ะ มันค่อนข้างที่จำกัดเนาะ เพราะว่ามีพี่ๆท่านอื่นเนี่ยเขาก็รอรีวิวกันอยู่นะคะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวรอตัว display เนี่ยมาที่โชว์รูมแล้วบีมจะรีวิวฉบับเต็มให้ดูสำหรับตัวฟังก์ชันจอตรงนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวมาที่ตัวระบบแอร์ทุกอย่างก็ค่อนข้างเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้แตกต่างอะไรจาก สองพันยี่สิบสาม จะเท่าไหร่สำหรับตัวแอร์ก็ปกติค่ะ standard แยกแอร์ซ้ายขวาได้ปกตินะ พี่ๆก็น่าจะรู้กันแล้วตรงนี้ แต่ไฮไลท์สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือตรงด้านนี้ ถูกใจสายที่ใช้ iPhone เนาะ เพราะว่า สิบห้า ทำเป็น Type C แล้ว Isuzu จะไม่ทำได้ไงนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะสำหรับตัวสายชาร์จเนี่ยระบบ Android เนี่ยเขาก็ค่อนข้างทำเป็น Type C ทั้งหมดแล้วนะคะ ก็สะดวกสบายถูกใจพี่ที่ใช้ Android แล้วก็ iOS แน่นอน Isuzu เขาก็ตอบโจทย์ในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ออกแบบมาได้ดูดีเลย แล้วก็ตรงนี้ยังคงมีให้เหมือนเดิมสำหรับที่เสียบจุดบุหรี่เนาะสามารถซื้ออะแดปเตอร์แบบนี้ค่ะมาใส่ เสียบเป็นช่องชาร์จแบตเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะ ก็เป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจที่มีให้อยู่นะ อันนี้บีมชอบนะ เพราะส่วนตัวบีมก็ใช้ในรถส่วนตัวบีมเหมือนกันนะคะ ส่วนฟังก์ชันของตัวนี้พี่มีการปรับดีไซน์ให้เหมือนแบบดำเงาเหมือนเดิม แล้วก็ปรับลูกเล่นนิดหน่อย เพราะว่าจริงๆแล้วของตัวนี้มันจะมีความหนาเข้ามานิดนึงจะถึงระดับประมาณนี้ แต่อันนี้มีการ ปรับดีไซน์ให้มีเป็น curve เข้ามาในส่วนของตัวคอนโซลเกียร์ด้านนี้ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันพวกนี้ค่ะ ก็เหมือนเดิมที่มีเหมือนของปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ตรงนี้ก็ฝากไปด้วยของตัวคอนโซลเกียร์ที่ปรับเปลี่ยนใหม่ ทีนี้เรามาที่ตัวพวงมาลัยกันบ้าง ไม่พูดไม่ได้เลยตรงนี้ดูพี่ว่าอยู่ตรงไหน
ลองสังเกต
อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะมีการปรับดีไซน์ใหม่หมดออกแบบมาสวยลงตัวจริงๆ แล้วก็โลโก้ Isuzu ตรงนี้พี่ไม่ได้เป็นแบบนูนออกมาแล้ว อันนี้เขาจะทำเป็น curve เข้าไป แล้วก็ดูดีแข็งแรงทนทานอยู่แล้วอย่างที่พี่ๆรู้กันลักษณะดีไซน์ก็กระชับมือในการใช้งานเนี่ยพี่ดูคือใช้งานง่ายมากๆ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับพวงมาลัยตรงนี้ ตรงนี้สำหรับ V-Cross ตรงนี้พี่เป็นกระบะเจ้าแรกๆ ที่ทำในส่วนของ Paddle Shift การปรับเกียร์จากตัวของพวงมาลัย การใช้งานง่ายๆพี่เราแค่กดตรงเนี้ย คือบวกลบในการ change เกียร์เองได้เลย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะตัว Litronic ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่ปกตินะคะในการใช้งาน แต่ว่าที่บีมชอบเพราะว่าบีมเป็นคนที่ขับรถชอบใช้ในส่วนของ Paddle Shift พี่มันกดแค่เนี้ยเราก็สามารถ change เกียร์ได้แล้ว ดีไซน์ใช้งานง่าย และอย่างที่บีมย้ำไปว่าเราเป็นกระบะเจ้าแรกๆที่ทำระบบนี้พี่ เน้นย้ำว่าราคารถ V-Cross ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็เป็นรถที่ใหม่สดใหม่ในผลิตภัณฑ์จริงๆ มีตัว Paddle Shift แบบนี้มาให้ครบเหมือน Mu X เลยนะ พร้อมระบบ เอ ดี เอ เอส ที่มีการปรับนะสำหรับตอนนี้ของตัว เอ ดี เอ เอส Mu X อะค่ะ มันจะมีแค่ สิบสอง ระบบใช่ไหม แต่ถ้า เอ ดี เอ เอส ในส่วนของตัว V-Cross มี สิบสาม ระบบ ระบบที่เพิ่มเข้ามาตรงนี้เดี๋ยวบีมจะบอกถ่ายคลิปให้ดูรอติดถึงออปชันถัดไปของตัวรถกันนิดนึงเนาะนอกจากตัวระบบ
เรามาพูดถึง
ตัวกระจกเนี่ยของเขาก็ยังเป็นกระจกที่เป็นแยกมือปกตินะพี่ยังไม่ได้เป็นกระจกปรับตัดแสงเข้ามานะคะกระจกอะค่ะก็จะเป็นการแยกขึ้นมาแบบนี้ในการตัดแสงของผู้ขับขี่ด้านหลังบางทีอาจจะแยงตาเราเนาะก็ยังไม่มีทำในส่วนของกระจกตัดแสงเข้ามา แต่ถ้าบีมมองว่ามีกระจกตัดแสงเข้ามาหน่อยเนี่ยคือสวยเลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะ ถัดมาของตัวด้านบนฝ้าเพดานเนี่ยก็ทำดีไซน์เป็นสีดำสวยจริงๆสำหรับพี่ๆที่กังวลแบบว่าเออบางทีพี่มีลูกเล็ก มืออาจจะไม่ได้ทำความสะอาดหรือว่าเลอะเล่นของอะไรอยู่ในรถใช่ไหมคะไปโดนอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเกิดริ้วรอยฝ้าที่เป็นสีขาวตรงนี้ก็เป็นดีไซน์สีดำเหมือนเดิมนะคะ ออกแบบมาพร้อมตรงด้านนี้ค่ะ ที่เป็นสีดำทั้งหมดดุดันแล้วก็ลงตัวจริงๆ ในส่วนของกระจกยังคงมีไฟให้กับพี่เหมือนเดิมทั้งสองฝั่งนะบีมย้ำว่าคุณผู้หญิงที่นั่งข้างเนี่ยตรงเนี้ยก็สามารถใช้งานได้ทั้งคู่บีมชอบนะคะสำหรับกระจกตรงนี้เวลาที่เราอะค่ะ เปิดสำรวจใบหน้าเราตอนกลางคืนก็ตามนะคะ หรือว่าตอนกลางวันก็ตามมันก็ช่วยเราได้เยอะจริง ๆ ค่ะสำหรับตรงนี้นะเขาก็ใส่ใจดูแลให้ครบ ตรงนี้ก็ช่องซ่อนเงิน ฝากไปด้วยซ่อนเงินได้เลยนะจ๊ะ เรามาถึงตัวเบาะกันนะคะสำหรับตัวเบาะที่บีมค้างไว้เนาะของตัวเบาะมีการปรับดีไซน์ใหม่นะคะ เป็น two-tone เหมือนเดิม ให้ดูสปอร์ตแล้วก็ลงตัวมากขึ้นนะคะ ในส่วนของตัวเบาะค่ะพี่ยังเป็นเบาะ Coolmax เหมือนเดิมค่ะ มีการตัดลวดลายใหม่พี่ดูนะ ตรงเนี้ยสำหรับตัวเบาะมีการตัดลวดลายใหม่ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ เป็น two-tone เหมือนกัน ในส่วนของตัวพวงมาลัยที่บีมพาดูเมื่อกี้ก็เป็น two-tone เนาะเหมือนกับตัวของ สองพันยี่สิบสาม แต่ว่าอันนี้เป็นดีไซน์ใหม่จริงๆค่ะ รวมทั้งตรงนี้ที่บีมชอบนะคะสำหรับตรงนี้มันจะมีเป็นเหมือนไข่ปลาที่ทำเป็นบุลายไว้ คือโดดเด่นแล้วก็ลงตัวจริงๆ ในส่วนของตัว V-Cross นี้นะคะบีมมองว่าพี่ๆที่เลือกซื้ออะค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาที่ซื้อนะ เพราะออปชันเนี่ยเขามาค่อนข้างที่จะครบหมดแล้ว แต่ว่าตรงนี้นะที่บีมจะบอกในส่วนของตัว V-Cross จะยังไม่ใช่ตัวของเบาะไฟฟ้าทางคู่หน้านะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนั่งข้างก็ยังเป็นมือปรับแบบนี้ standard อยู่ ก็เหมือนของ สองพันยี่สิบสาม เนาะพี่ไม่ได้แตกต่างกันนะคะ อาจจะหวังว่าในอนาคตอาจจะเป็นเบาะคู่หน้าไฟฟ้าเหมือนตัว มิว เอ็กซ์ เนาะก็อยากจะให้มีทำเพราะว่ารถเนี่ยการใช้งานคุณผู้หญิงเวลาที่นั่งข้างแบบเนี้ยก็อยากจะแบบเหมือนสไลด์ฟืดอย่างนี้ได้เลยนะคะ ก็ตรงนี้ก็รอดูกันนะคะ แต่สำหรับตัวนี้ถามว่าคุ้มค่าไหมคุ้มค่าน่าซื้อจริงๆ แล้วก็สำหรับดีไซน์ของตัวเบาะเนี่ยพี่ด้านหลังเดี๋ยวบีมจะพาไปดูนั่งให้เห็นชัดๆนะคะ ว่ากว้างมากจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มาที่ด้านหลังของตัวรถนะคะสำหรับด้านหลังของตัวรถเนี่ยดีไซน์ตัวเบาะก็ยังเหมือนของ สองพันยี่สิบสาม อยู่นะคะ มีหมอนรองคอให้ในส่วนแถวกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีให้ครบ ที่วางแก้วน้ำตรงนี้ก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนหรือดีไซน์อะไรนะคะ ก็ยังเหมือนเดิม เหมือนกับตัว สองพันยี่สิบสาม เลยนะคะ แต่ที่ปรับเปลี่ยนนะคะ แอร์หลังมีให้เหมือนกันนะคะ สามารถปรับได้สองฝั่งตรงนี้ค่ะ ผู้โดยสารนั่งด้านหลังเนี่ยไม่ต้องแย่งกันเนาะว่าจะเป็นตำแหน่งเดียวก็ปรับซ้ายขวาได้ปกติเลย แต่ที่บีมชอบคือตรงนี้พี่ ทาดา มีชาร์จ Type C มาแล้วเหมือนที่บีมบอกนะคะ ว่าตอนนี้สำหรับมือถือที่เป็นทั้ง iOS แล้วก็ Android เนี่ยส่วนมากก็จะรองรับในส่วนของ Type C Isuzu เรานะคะ ก็ใส่ใจดูแลปรับเปลี่ยนตรงนี้ให้จากตอนแรกเป็น Type A เนาะเป็น ยู เอส บี อะค่ะ ก็ปรับเปลี่ยนเป็น Type C ให้จะได้ไม่ต้องแปลงหัวหรือว่าซื้อที่ชาร์จที่เป็น ยู เอส บี มานะคะ รวมทั้งตรงด้านนี้ก็ยังจะมีที่ แขวนของได้เหมือนเดิมบีมชอบนะตรงนี้ส่วนตัวเพราะว่าหนูอะเป็นคนที่ชอบแบบเหมือนแวะตลาดนัดแบบเนี้ยพี่แล้วก็ซื้อของมาเยอะบางทีวางที่ตัวเบาะอะพวกอาหารมันค่อนข้างที่จะร้อนใช่ไหมเราก็ไม่อยากจะวางตรงพื้นเพราะบางทีเราไม่ค่อยได้ล้างรถฝุ่นอะไรเงี้ยมันจะเยอะบีมก็ชอบมาแขวนตรงเนี้ยแล้วก็ตรงเนี้ยสามารถรับน้ำหนักได้สี่กิโลเหมือนเดิมนะคะก็มีมาให้ครบเหมือนเดิมเลยไม่ได้มีปรับเปลี่ยนตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ และที่ไม่พูดไม่ได้นะคะในการปรับดีไซน์ใหม่คือตรงนี้พี่ไม่ได้เป็นการเปิดหรืออะไรนะคะตรงนี้เขาจะมีการปรับดีไซน์มันเหมือนเป็นแบบทำดีไซน์ลวดลายมาตรงนี้ที่มีตัวบุนุ่มมาแล้วนะคะจะไม่ได้เหมือนตัวพลาสติกชิ้นบนนี้ก็จะปรับเปลี่ยนกันแต่ว่าจะมีความแข็งเข้ามาในส่วนของชิ้นงานที่ออกลวดลายนิดหน่อยนะคะแล้วก็บอกเลยว่าจุดเล็กๆน้อยๆเขาก็ออกแบบดีไซน์มาได้สวยจริงๆค่ะตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยว่าเป็นออปชันใหม่ของตัวรถแล้วก็เพิ่มลูกเล่นกิมมิคนิดๆหน่อยๆแต่ว่าลงตัวจริงๆค่ะราคาของคันนี้ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะสีเหมือนตัว Minor สองพันยี่สิบสาม เลยค่ะตรงนี้บีมต้องบอกเลยว่าแข็งแรงทนทานแน่นอนสำหรับพี่ๆนะคะที่สนใจที่จะไปแบบออกทริปต่างๆเนี่ยสามารถซื้อตัว rack ตรงนี้ค่ะมาติดแล้วก็วางสัมภาระต่างๆได้ครบคันเลยต้องบอกว่ารถลุยแบบนี้พี่ติดแล้วก็หล่อลงตัวลุยได้ทุกโอกาสและก็ทุกสถานการณ์เลยค่ะส่วนออปชันสุดท้ายท้ายสุดแล้วจริงๆพี่ในส่วนของการสตาร์ทรถออกจากนอกตัวรถนะคะของตัวนี้ก็ยังคงมีให้อยู่เหมือนเดิมค่ะก็คือตัวของรีโมทกุญแจแบบนี้นะคะก็มีออปชันตรงนี้มีมาให้ครบคันเลยตรงนี้ไม่ต้องกังวลว่าจะมีการตัดออกหรือเปล่าก็ยัง confirm ว่ามีให้เหมือนเดิมแล้วก็ในการเปิดของตัวแอร์เนี่ย warm แอร์ให้กับเราใช่ไหมคะสตาร์ท warm แอร์ให้กับเราก่อนเพื่อจะได้ว่าเวลาที่เราขึ้นรถอย่างเงี้ยค่ะจะได้เย็นสบายไม่หัวร้อนจ้า มาที่ออปชันที่สุดท้ายสุดจริงๆค่ะพี่ในส่วนของตัวดีไซน์ฝากระโปรงที่ไม่พูดไม่ได้นะคะในส่วนของฝากระโปรงตรงนี้มีการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะคะมีความสวยแล้วก็ลงตัวเข้ากับกระจังหน้าด้านตัวรถได้แบบสวยจริงๆค่ะอยากให้พี่ๆดูชัดๆนะคะมันจะไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าฝากระโปรงแบบโค้งธรรมดาทั่วไปและมีตัดกิมมิคของตัว curve ตรงนี้ค่ะเข้ามา เป็นสามชิ้นแล้วก็ตัดตรงกลางตรงนี้ค่ะตำแหน่งของตัวโลโก้ Isuzu ได้แบบสวยลงตัวจริงๆก็ฝากไว้ด้วยนะคะพี่ตรงนี้สำหรับ Minor สองพันยี่สิบสี่ เป็น Big Minor Change จริงๆค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับ Isuzu V-Cross สามจุดศูนย์ โฟร์ บาย โฟร์ คันนี้นะคะเป็นดีไซน์ใหม่ล่าสุดเหมาะกับเป็น Big Minor Change จริงๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะค่าตัวเขาเพิ่มมาอยู่ที่ สี่หมื่น บาทจากตัว เอ็ม วาย สองพั พันยี่สิบสาม นะคะ จากราคา หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เป็น หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน นั่นเองค่ะสำหรับสีขาวมุกก็ยังคงมีบวกค่าสีเหมือนเดิม เจ็ดพัน บาทนั่นเองนะคะสำหรับพี่ๆนะคะที่สนใจโปรโมชั่นของตัวรถ Isuzu ทุกรุ่นนะคะ สามารถโทรหาบีมได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า หก ห้า หก สอง เก้า สาม ค่ะ เบอร์นี้บีมขึ้นไลน์ส่วนตัวบีมเลยนะ ส่วนพี่ๆนะคะที่อยากจะลอง test drive นะ ก็สามารถโทรหาบีมได้เหมือนกันนะคะ บีมเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่ Isuzu Metro สาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดค่ะ ยังไงก็โทรมาสอบถามโปรโมชั่นหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะคะ หรือถ้าพี่ๆสงสัยในจุดไหนเพิ่มเติมนะ คอมเมนต์มาสอบถามบีมได้นะคะ แล้วบีมจะรีวิวในจุดที่สงสัยให้อีกทีนึงเนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตรงนี้นะคะ บีมมองว่าเงินที่เพิ่ม สี่หมื่น กับ Big Minor Change ที่ได้มาขนาดนี้พี่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ยังไงเดี๋ยวรอติดตามบีมในคลิปถัดไปนะ เพราะบีมจะรีวิวให้พี่ชมทุกรุ่นก่อนใครเลยค่ะ สวัสดีค่ะ